การยศาสตร์ส่งผลอย่างไรกับการทอผ้าไหม เนื่องจากการยศาสตร์คือการนำวิทยาศาสตร์มาช่วยในการทำงาน ในกรณีนี้เราจะมาพูดถึงอาการเจ็บปวดต่างๆ จากการต้องทอผ้าเป็นเวลานาน โดยส่วนต่างๆของร่างกายที่มักมีอาการปวดหรืออ่อนล้าจากการทำงานมีดังนี้ 1. ดวงตา ผู้ทอผ้าไหมมักจะเพ่งอยู่กับการดูลายของผ้าเป็นเวลานาน และในบางครั้งก็ทำงานในที่ที่มีแสงไม่เพียงพอ 2. ต้นคอ เกิดจากการที่ต้องก้มดูลายผ้าเป็นเวลานาน หรือกี่ทอที่อยู่ต่ำจนเกินไป 3. หัวไหล่และหลัง เนื่องจากการทอผ้านั้นต้องขยับแขนตลอดเวลา ทั้งการส่งกระสวยด้าย และการกระทุ้งกี่ อีกทั้งยังมีการนั่งทอผ้าที่นั่งทอเป็นเวลานาน 4. สะโพก อีกจุดหนึ่งที่มักมีอาการปวด เนื่องจากการนั่งทอผ้าไหมแต่ละครั้ง ผู้ทอมักใช้เวลาอยู่บนกี่ทอเป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวัน 5. ขาและเท้า เพื่อลวดลายที่สวยงามในการทอจำนวนตะกอจะบ่งบอกถึงความละเอียดของลวดลายนั้นๆ ยิ่งมีเยอะ การเหยียบสลับตะกอก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดอาการปวดขาและเท้าตามมา